เอาละครับผ่านไปแล้ว2ข้อง่ายๆเนาะ ต่อไปเป็นข้อที่3นะครับข้อ3 <coughs> โจทย์บอกว่ากำหนดอันตรภาคชั้นมาให้ค่าอาหารกลางวันนะครับกับจำนวนนักเรียนเห็นไหม คำถามคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ามัธยฐานส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ มาดูกันครับ ค่อยๆหาทีละค่านะครับก็มี3คำตอบในแต่ละช้อยส์เนาะ เริ่มต้นเราก็หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อน น้องๆจำได้ไหมค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไง ครูบอกว่าถ้าข้อมูลเป็นอันตรภาคชั้นนะครับแล้วเราต้องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะฮะเราจะต้องใช้ตัวแทนของแต่ละชั้นคือจุดกึ่งกลางชั้น โอเคไหม พูดถึงจุดกึ่งกลางชั้นนะครับคือตรงนี้นะจุดกึ่งกลางชั้น ครูเขียนต่อเติมลงไป <coughs> จุดกึ่งกลางชั้นก็คือข้อมูลเหล่านี้เราต้องเอาขอบล่างบวกขอบบนหาร2ขอบล่างคือเท่าไหร่ ตัวแรกขอบล่างคือ 28.5 ถูกไหม เห็นไหมครับขอบล่างคือถอยลงมาขอบบนคือ 31.5 นะฮะ ขอบล่างของชั้นที่2คือ 31.5 ขอบบนก็ 34.5 ตัวนี้ก็คือ 34.5 37.5 ครูเขียนให้ครบเลยนะ 37.5 40.5 นะครับตรงนี้ก็ 40.5 กับ 43.5 โอเคเดี๋ยวจะได้ใช้ ขอบบนลบขอบล่างแต่ละชั้นมันก็จะได้3ขอบบนบวกขอบล่างหาร2เนี่ย <coughs> คือจุดกึ่งกลางชั้นเนี่ยครูจะบอกวิธีการดูง่ายๆน้องๆสังเกตนะข้อมูลในชั้นที่1มันมี29 30 31ถูกไหมใครอยู่ตรงกลาง30ถูกต้องเพราะฉะนั้นน้องๆสามารถหาจุดกึ่งกลางชั้นได้ง่ายๆโดยไม่ต้องคำนวณแต่อ่านตัวเลขให้เข้าใจ โอเคไหมครับ ชั้นที่2ใครอยู่ตรงกลางครับ32ถึง34จุดกึ่งกลางคือ33ตัวนี้35กับ37ก็36 38 40ก็39 41ถึง43ก็42นี่คือจุดกึ่งกลางชั้นแบบง่ายๆเลย นะครับในขณะที่ตรงนี้คือความถี่นะครับตรงนี้ก็คือ fi ต่อมานะข้อมูลเหล่านี้แปลว่าอะไร แปลว่าเรามี30อยู่1ตัวเรามี33อยู่4ตัวมี36อยู่5ตัวเนี่ยไล่ลงมา ฉะนั้นถ้าครูต้องการหาผลรวมก็ต้องเอา30บวก33 33 33นั้นไป4ตัวบวกกันไปให้หมดหรือพูดง่ายๆคือ เอา fi เนี่ยนะคูณกับ xi ให้เรียบร้อยไปเลย30มี1ตัว ก็รวมกันได้30 33มี4ตัว ก็เอามาคูณกัน นะครับได้เท่าไหร่ครับ33คูณ4ก็ได้132ถูกไหมเอา5ไปคูณกับ36 5คูณ36ก็180เอา5ไปคูณกับ39ก็195นะครับเอา5ไปคูณกับ42ก็210ทันไหม <coughs> โอเคจากนั้นถ้าน้องๆต้องการจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ดูนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิต x bar x bar แบบแจกแจงความถี่ มันก็คือผลรวมของข้อมูลนี้ หารด้วยความถี่ทั้งหมดจำได้ไหม <coughs> นั่นคือน้องๆไปเอาทั้งหมดนี้รวมกัน นะครับรวมกันก็คือ30บวก132บวก180บวก195บวก210หารด้วยจำนวนความถี่ทั้งหมดรวมกัน5 10 15 20เห็นไหมครับ ไปทดเลขในกระดาษนะโอเคนะครับคิดออกมามันจะได้747ข้างบนนะหารด้วย20นะครับก็ตั้งหารตัดทอนแล้วจะออกมาได้เป็น37นะครับจุด35นะฮะตัวนี้น้องจะได้ x bar มาก่อนแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับแค่หาจุดกึ่งกลางชั้นแล้วก็คำนวณเลขด้วยความอดทน น้องจะได้ 37.35 เนี่ยเพราะฉะนั้น <coughs> มันจะไปตรงกับช้อยที่1กับช้อยที่3เห็นไหมตัวแรกอ่ะ อันนี้มัน 37.5 ก็ทิ้งไปเลย2ช้อยครับสบายๆถ้าน้องๆบางคนเนี่ยนะครับ get idea ดูตัวที่2ครับมันเท่ากันไหม เท่ากันมัธยฐานเท่ากันน้องไม่หาก็ได้น้องไปหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เลยก็ได้ เห็นไหมฮะเวลาทำข้อสอบนะครับก็ทำแบบนั้นแต่ทีนี้ <coughs> ครูเฉลยให้เราดูครูจะเฉลยอย่างถูกแบบตามขั้นตอนนะครับตามขั้นตอนแล้วก็เดี๋ยวน้องไปฝึกให้มันเร็วเอง <coughs> มาดูส่วนที่2ก่อน เราต้องการจะหามัธยฐานครับน้องๆครับ หามัธยฐานหายังไงโอเค สูตรมัธยฐานนะครับ มัธยฐานเรามีสูตรสำหรับอันตรภาคชั้นว่าอย่างไรครับ MD ไม่ใช่ MD MED เท่ากับขอบล่างบวกความกว้างคูณ n ส่วน2ลบซิกมา FL ส่วน FM จำได้ไหมเนี่ยใครเป็นใคร <coughs> ก็ L คือขอบล่าง I ก็ความกว้าง n ส่วน2ก็กึ่งกลางซิกมา FL ก็สะสม FM ก็คือชั้นนั้นนะครับชั้นของ median โอเคนะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นน้องๆต้องรู้ก่อนว่า median มันอยู่ชั้นไหนโดยประมาณคร่าวๆดูนะครับ ตำแหน่งของ median นะครับก็คือ n ส่วน2ถูกไหม ข้อมูลเป็นอันตรภาคชั้นไม่ต้องบวก1ครับ แสดงว่ามันตรงกับตัวที่10ข้อมูลตัวที่10อยู่ตรงไหนครับน้องครับ ข้อมูลตัวที่10อันนี้ข้อมูล1ตัวข้อมูล4ตัวรวมเป็น5ตัวบวกกับข้อมูลอีก5ตัวแสดงว่ามีเดียนอยู่ชั้นนี้เป็น10ตัวพอดีเนื้อออกไหม มีเดียนอยู่ในชั้นนี้ โอเคนะฮะ ดูทันไหม มีเดียนก็คือข้อมูลกึ่งกลางใช่ไหมมัธยฐานเราก็เอาข้อมูลทั้งหมดหาร2มีตัวที่10ตรงกับชั้นนี้ เพราะฉะนั้นตัว L หรือขอบล่างที่เราจะเอาไปใช้คืออันนี้ครับ อันนะครูแทนค่าเลยนะ มา ขอบล่างคือ 34.5 ความกว้างคือ3นะฮะ n ส่วน2คือ10ผลรวมของความถี่ก่อนชั้นมีเดียน ผลรวมความถี่ก่อนชั้นมีเดียนคือ1กับ4ครับ เป็น5ความถี่ในชั้นที่มีมีเดียนอยู่ก็คืออะไรครับความถี่ของชั้นนี้ก็คือ5เสร็จแล้วนะ น้องก็คิดเลขครับคิดเลข ในวงเล็บได้เท่าไหร่ ในวงเล็บก็คือ10ลบ5เหลือ5หาร5ก็ได้1เพราะฉะนั้น มีเดียนก็คือ34บวก3เป็น 37.5 ครับ เห็นไหมมันคือ 37.5 ได้มา2ตัวแล้ว แต่ไอ้ 37.5 เนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า2 choice มันเหมือนกันคำนวณไปก็เท่านั้นแต่คำนวณให้ดูนะ โอเคไหมครับ ต่อมาโจทย์ต้องการอะไรอีก ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ไม่มีคำว่าสัมประสิทธิ์ แสดงว่ามันคือ QD เฉยๆนะครับ QD ไม่มีคำว่าสัมประสิทธิ์นะ โอเค น้องๆจำสูตร QD ได้ไหมครับ หา QD QD มันจะเท่ากับ Q 3ลบ Q 1ส่วน 2 แค่นี้นะครับ แค่นี้ แสดงว่าเราต้องไปหา Q 3กับ Q 1มา ทันไหม ดูทันไหมฮะ ตั้งสติดีๆนะครับ อย่าหลุดอย่ารั่ว Q3 เนี่ยเราก็มาคำนวณหาก่อนนะ <coughs> หา Q1 ก่อนก็ได้นะครับ ตำแหน่งของ Q1 นะครับ มันคือ1ใน4ของจำนวนข้อมูลทั้งหมดไม่ต้องบวก1แสดงว่าเป็นตัวที่5เห็นไหม Q1 เป็นตัวที่5ตัวที่5อยู่ในชั้นไหนครับ ตัวนี้1ตัวนี้4บวกกันเป็น5ก็แสดงว่าอยู่ในชั้นนี้ นะครับ Q1 จะอยู่ในชั้นนี้ เห็นไหม ดูทำไมว่าชั้นไหนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปแทนสูตรมันเป็นอันตรภาคชั้นเราต้องไปแทนสูตรสูตรก็จะต้องใช้ขอบล่างใช้ความกว้างใช้ความถี่ก่อนนี้ใช้ความถี่ชั้นนี้ ครูเขียนสูตรนะ <coughs> โอเค Q1 นะครับสูตรก็คือ L บวกใช่ไหม L บวกความกว้างนะครับ แล้วก็1ส่วน4ของ n เพราะว่าเป็นควอไทล์ก็ต้องหาร4ลบความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้านี้ หารความถี่ของชั้นนี้ น้องก็แทนครับ เมื่อสักครู่นี้ Q1 อยู่ในชั้นที่มีขอบล่างเป็น 31.5 ครับน้องครับ แต่นะ 31.5 ความกว้างคือ3นะครับ n ส่วน4ก็คือ5ความถี่สะสมของชั้นที่แล้วคือ1มีชั้นเดียว ครับมาก็เจอ Q1 เลย ตรงนี้ก็ลบด้วย1ความถี่สะสมของชั้นนี้คือ4ไม่ใช่สะสมครับความถี่ของชั้นนี้คือ4เห็นไหมครับ <coughs> แล้วน้องๆก็คิดเลขก็จะได้ Q1 นะครับเรื่องราวมันเยอะมากมายอลังการใช่ไหม ใส่ค่าลงไป5ลบ1ก็ได้4ส่วน4ก็ได้1ตัวนี้ก็เป็น1เอา31บวก3ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 34.5 เก็บไว้ เห็นไหม เรียบร้อยไปแล้ว Q1 ต่อมาครับ เราก็มาทำอย่างเงี้ย กับ Q3 ดูนะ เริ่มต้นโดยการหาตำแหน่งของ Q3 ซึ่งมันก็คือ3ส่วน4ของ20ก็เป็นตัวที่เท่าไหร่ครับ4เอาไปตัดเหลือ5 5 35นะครับเป็นข้อมูลตัวที่15ขอเขียนสูตรก่อน Q3 คือ L บวกกับ I นะครับตรงนี้ก็เป็น 3n ส่วน4ลบซิกมา FL ส่วน FQ นะฮะ ตอนนี้น้องๆต้องไปอ่านมาแล้วว่า ตัวที่15อยู่ชั้นไหนเอาขอบล่างมันมา1บวก4เป็น5บวก5เป็น10บวก5เป็น15 Q3 อยู่ในชั้นนี้ครับ นะครับโอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นขอบล่างก็คือ 37.5 น้องก็ใส่ครับ 37.5 บวกความกว้างคือ3 3n ส่วน4ก็คือ15ถูกไหม ก็นี่ไงหาไว้แล้ว FL ครับความถี่สะสมก่อนถึงชั้นนี้1บวก4บวก5เป็น10นะครับก็คือลบด้วย10หารด้วยความถี่ในชั้นนี้ก็คือ5เลขจะออกมาคล้ายๆเดิมเห็นไหม15ลบ10ได้5ส่วน5ก็หายไปกลายเป็น1เพราะฉะนั้นเราเอา37บวกกับ3ก็เป็น 40.5 นี่คือ Q3 นะ สุดท้ายแล้วน้องมาหา QD ครูขอแทรกตรงนี้นิดเดียวนะครับ QD มันก็เลยมีค่าเท่ากับ Q3 นะฮะลบ Q1 ก็คือ 40.5 ลบ 34.5 หารด้วย2นะครับจุด5ก็ลบกันหมดไป40ลบ34ก็คือ6หาร2เพราะฉะนั้น ค่าของ QD ก็คือ3นะครับสรุป QD คือ3น้องก็ไปหา choice QD คือ3นะครับตรงกับ choice ที่1เห็นไหม โอเคนะฮะ อ่ะตรงนี้ยังไม่จบครูจะอธิบายนิดหนึ่งครับน้องๆครับ เวลาน้องๆทำโจทย์นะฮะแล้วข้อสอบออกมาในลักษณะนี้จะสังเกตให้เห็นชัดๆเลยว่า น้องเห็น MD นะ ตอนนี้น้องฟังดีๆนะครับเป็นวิธีลัดนะ ถ้าสมมุติเราบอกว่าตำแหน่งของ MD นะฮะตำแหน่งของมัธยฐาน มันคือตัวที่10ใช่ไหม มันคือตัวที่10น้องนับลงมาปุ๊บปรากฏว่าตัวที่10มันคือขอบชั้นพอดีเห็นไหม มันเต็มพอดีเลยตัวที่10คือตัวสุดท้ายในนี้ น้องฟันธงเลยนะ ว่า MD คือขอบบน 37.5 ใช่ไหม เห็นไหม ถ้ามันตรงขอบชั้นพอดีน้องๆจับมาตอบได้นะครับ ในทำนองเดียวกันน้องๆเห็น Q1 ไหม นะฮะ น้องบอกว่า Q1 มันคือตัวที่5มองเห็นไหม น้องคำนวณว่า Q1 คือตัวที่5ใช่ไหมฮะ ตำแหน่งของ Q1 ตรงกับตัวที่5เราไปนับมา5ตัวมันตกตัวสุดท้ายในนี้พอดี แสดงว่า Q1 คือขอบบนของชั้นนี้แหละ เข้าใจไหม นี่ไง Q1 ก็คือ 34.5 ไม่เสียเวลาแทนสูตร โอเคไหม Q3 น้องบอกว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่15น้องไปบวกบวกบวกมาปุ๊บ15คือตัวสุดท้ายในชั้นนี้พอดี ฉะนั้น Q3 คือขอบบนของตัวนี้ ก็คือ 40.5 เป๊ะไหม นะฮะ มันจะได้แบบนี้พอดีเลย น้องจะได้ Q1 Q3 โดยไม่ต้องตั้งสูตรคำนวณและเอา Q1 Q3 มาเข้า QD จบไปนานแล้วเข้าใจไหม เวลาทำข้อสอบสังเกตอันตรภาคชั้นเขาจะให้มาแบบสวยๆแบบนี้เลย โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ครูคิดให้ดูนี่เพื่ออะไรเพื่อให้น้องผ่านสูตรอันนี้บ่อยๆเอาสูตรนี้ผ่านตาบ่อยๆจะได้จำได้ นะครับข้อนี้ถามหลายอย่างนะ โอเคนะครับตกลงก็ตอบช้อยที่3ครับ นะครับตอบช้อยที่3โอเค ก็จดให้ครบนะครับ ลองซ้อมทำดูด้วยนะฮะลองซ้อมด้วยอย่าได้ปล่อยปละละเลยโอเค อ่ะข้อนี้ผ่านแล้วเดี๋ยวไปดูข้อ4กันนะ